สวัสดีเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเราแพงอยู่แปลง เปิ้นกำลังจะปลูกมันอะรูหรือว่ามันฝรั่งนะเจ้า วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการปลูกมันฝรั่งนะเจ้าเนาะที่เชียงรายนะเจ้า มาดูกันนะเจ้า อันนี้ใส่ปุ๋ยก็เจ้า เออ เจ้านี่เป็นลักษณะพันธุ์นะเจ้าของ หัวพันธุ์นะเจ้าของมันสับมันนะเจ้าที่เป็นปูนี่เขาเรียกว่ามันมันฝรั่งเนาะในห้อง ตอนนี้ห้องมันอลูเจ้า พันธุ์นี่จะบริษัทเปิดจะส่งมา แล้วก็ทางชาวบ้านเปิดก็จะมาคลุกกับปูนนะเจ้า อ่าแล้วก็ปลูกนะเนี่ย พันธุ์ที่ชาวบ้านปลูกไว้จะบ่สามารถทำปีต่อปีได้เพราะว่ามันต้องใช้กรรมวิธีในการดูแลหัวพันธุ์นะเจ้า มันอะลูกะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง โอ้ เนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือเจ้า ระยะห่างในการปลูกประมาณสักคืบหนึ่ง
มีของไม่รู้ด้วย อยู่บ้านไหนจ๊ะเนี่ย
บ้านหลวงเจ้า
อ๋อลูกแม่มอนแหละ
เจ้า
อันทายปลูกแล้วหำน้อยมาทายเก็บแล้วนะพี่เด้อ
ได้เจ้า
มีนาเดือนมีนาล่ะเขาเก็บ
<laughs> ดี ดีกะ
มีนาเอาไปถอดด้วยเนาะ
เจ้า
แม่มันนะนี่ไปถอดเลย
มันฝรั่งเจ้า อันนี้ยาทรงก็เละมันก็
เจ้า บริษัทเลน
ช่วยกันหลายคนก็คึกคักดีเนาะ <laughs>
มันนี่หัวลายก็พี่นี่
แกปลูกสองให้เจ้าหลายอยู่เจ้า บ่ได้ปลูกก้ามานี่อยู่ตรงนี้เนาะ
เจ้าปุ๊กมีสองเจ้านะเจ้าที่ปุ๊ก มีป้าชนกับ หลุมประเทศเจ้า
อ๋อ อากาศกำลังดี
เกียร์เกียร์มันเนี่ย
อืม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเจ้า <laughs> อันนี้ตังใดเปิ่นคาดมันกะ อันนี้เปิ่นเอาอันนี้มันเป็นอะไรอย่างเจ้า ขี้อย่างเออ
เป้า
ปุ๋ยมเป้า
มัน มีเป้า
กะ
กัน ผสมกัน เมื่อสมัยก่อนๆแต่มกสายเอาสาย
อ๋อสมัยก่อนมกซ้าย
อืมมาเดียวปุ๋ยเป้า
อันนี้เปิ่นผ้าเปิ่นมักแจ่ไว้กะมันนี่
หาเราคุก คุก ซีเมนต์กับนะ
ฮะต้องพกซีเมนต์แต่กะ
อืม
โอ้กรรมวิธีกรรมวิธีขั้นตอนมันหลายเนาะตอนนั้น
ปูนก็ปูนก็
คนว่าปูนตัวมาซีเมนต์ซีเมนต์เนี่ย
เออ
แล้วแต่เลยคนแล้วแต่คนเข้าใจเลยซีเมนต์นี่เนาะ
ซีเมนต์คนละเมนต์
เออ
<laughs> ซีเมนต์ก็คือปูน
ซีเมนต์มันผสมเรียบร้อยมาก็เออ
อืม
เออปูนซาบ
ก็ขอถามว่า
ซีเมนต์ฮะซีเมนต์เนี่ยเพิ่มหน่อยพี่ไปโคก
ไปนะ โอ้ไปแปลงต้มมิดเนี่ยป้าคนนั้นต้มมิดอันจะได้นะ
นั่นมันคืออย่างนั้นต้องมีนะเจ้า
ห้องน้ำนะ
อ๋อ โอ้ คนงานเสื้อสีเสื้อสีชมพูนี่เอานักๆหน่อยเนอะ
เดี๋ยว
ลูกน้องเล่นเหรอ
ไปเลย ไปเลยไปเลย พวกไปเลย ไปหิ้วไปเลย หิ้วเร็ว หิ้วไปเลย เพชรไปเลยหิ้วไปเลยหิ้วไปเลยเออหิ้วไปเลย ย้ายเลย
น่ะแหงเออนั่นแหงดี
อย่าแต่คุบนิ้ววะ
เจ้าคุณมานิ้วเจ้า มาซื้อแหละก็เลยว่าแม่คูดจะเก้าไหมเจ้า อ๋อเอารถอันนี้ กบกาที่ปลูกแล้ว
อืมกบอดีตนี่กบมัน
กบมันเนาะ หลังจากลงแล้วก็เอารถกลบเลยเจ้า ช่วยกัน คนละแผนก เอาเปิดปะ
เร็วเร็ว เออขึ้นมาเลยเฮ้ยนะ
ฮะ อ่ามาคุมงานกะ <laughs>
หัวครับแต่งกับหัวมันครับ
อ๋อ
หัวกับข้าง
แต่
รถเลี้ยว
อันนี้
รอน้ำใส่อย่างเดียว
นี่คือเรียบร้อยเจ้า
เออบางทียังคุยไปตรงบนหน่อย
มันต้องปลูกกับดินทรายก็จะ เพราะถ้าจะเป็นดินทราย
ยับเข้าหรือยับออก
เอาลองลองพอเค็งนี่ค่ะ โอ้โห
อันนี้เปิ่นมักเจื้อไว้กี่เดือนแล้วก็เจ้านี่
คิดหนึ่งเจ้า
อ๋อมักไปติดหนึ่ง
เจ้า
อ๋อนี่มันออกหากแล้วนี่ อันนี้มันงอกแล้วนะเจ้า
มันเป็นหัวมาผ่าผ่าแล้วมาคลุกปูน
เจ้านี่มันงอก
ปูนซีเมนต์นะยาแผล
ครับ อ๋อกะ ผ่าก่อนแล้วก็มาคลุกปูน
รอรอมันแห้งแล้วก็เอาอันเคาะ โอ้
อันนี้หัวพันธุ์ของปีแล้วนะกะเจ้าเนี่ย
เออหัวพันธุ์นี่ปีต่อปีเลยเจ้าของบริษัทเขาเอามาเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเอามาให้เฮาแต่
เจ้า
อ๋อ
บริษัทเปิดน้ำมันให้เฮา
นี่ ของเขาเอาไปได้
อ๋อของเฮามันต่อพันธุ์บ่ได้เหรอ
เจ้า คนต้องบริษัทต้องเอามามาเขาต้องเก็บไว้ในห้องเย็นนี่ นี่ได้กี่โป้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าตุน ป้าตุน ไข่หัวเข่งมันได้กี่โป้
เออพี่กับมันนี่แล้วป้าเอามาป้อนนี่ได้ตังบนนี่ได้เดียวแต่ละ ไม่เดียวละ
เออ
โอ้คนงานตั้งหลังนั่นน่ะ
อามันเกี่ยวงอกขนาดนั้นก็
อ่าเสื้อชมพูนี่อยู่จันอย่างนะครับ
ก็สี่ค่ะ
อยู่ปสี่ละกะโอ้มายาการตัว เก่งขนาดเลย
โตละ เพราะว่าตัวไปฟอกเต็มเลยแข้งเนี่ย
ผมชื่ออย่างก็ครับบอกได้ก็ครับ จิ
น้ำพุครับ
น้ำพุกะ น้าน้องน้ำพุเจ้าเก่งขนาดเลยปสี่เองนะเจ้าเนี่ย นั่นนั่นนั่นลงไปละอีกหัวหนึง
เจ็ดโมงสิบห้า เจ็ดโมงสิบห้าอยู่ครับ
อ๋อมันเป็นขนมนี่มันอิ่มเหมือน
เจ้ากินบ่เอาอย่างห้าที่ผมไว้นี่ ไปดึงมันอีกอะ หันกีบนายกะ
เดี๋ยวไปจะถามมันบ้านเพกีบไงหน่อยนะ
หมอกห้าดีเนาะ แกน้อยแต่บ่ฮานั่น นี่เดี๋ยวพอมันตัดนี่แล้ว นี่นะของแม่นี่นะ
อันนี้ก็จะช่วยกันนะเจ้า ก็จะปลูกแล้วก็จะดูแลเนาะ ส่วนการดูแลนี่คือแพงก็ยังอ้อขออภัยยังแพงยังบ่ทราบนะเจ้าเนาะ แต่ว่าเปิ้นจะขุดพันธุ์ขุดหัวได้อีกทีก็ประมาณเดือนมีนา นะ อันนี้วันนี้คลิปนี้แพงก็จะเอาแบบ เอาแบบว่าวิธีเนาะการปลูกนะเจ้าเนาะแพงแวบมาเห็นเปิ้นนะเจ้าเปิ้นปลูกอยู่นะ อ่าก็ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า